อ่ะ เข้ามาแล้วครับ E V S Nonsense Mod <laughs> เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับเจอรี่ และวันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' on Mobile นะครับ และวันนี้เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า V S Nonsense พูดไวไหม พูดไวเกินไปไหม ถ้าพูดไวก็ ฟังให้ทันก็พอ ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วเอาละเข้าเกมกันเลย ใครอยากตั้งตามผมก็ตั้งตามเลยนะครับ นี่นี่ นี่ตรงนี้เลย ไม่มีอะไรมากผมผมแค่ตั้งตัวเดียวก็จบแล้ว วิธีตั้งปุ่มด้วยนะครับ ถ้าใครเพิ่งโหลดมา มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คลิกไปทางซ้ายแล้วก็กด exit เลย save เรียบร้อยแล้วครับ เอาละ วันนี้เราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะดูคลิป ก็ก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วย
Warning. You're fed. What the f- Okay.
ขอพูดก่อนนะครับแอนิเมชันผมโหลดมาแอนิเมชันมันช้ามาก เสียงมันจะไปแบบปกติเลย เสียงมันไวแบบปกติเลย แต่แอนิเมชันช้ามาก เอาละ ผมจะตัดต่อให้มันเร็วขึ้นนะครับ โอเค เออ เออ ดูหน้ามันดิ มันมันกำลังคิดในใจอยู่มั้ง ว่ามันเข้ามาในบ้านกูทำไมวะ ระเบิดกำแพงกูด้วย เวน เออ นี่เพิ่งนี่ผมเพิ่งสังเกตใช่ไหมเนี่ย ว่ามี impostor ทางหลังตะกี้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ รอก่อน นั่นไง เอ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 โอเอโออาเออีอู ทำไม ถึงติดแบตได้ เดี๋ยวผมตัดให้มันเร็วขึ้นนะครับ
Dang, dude, you got some pretty tight bars. But, uh, get out. Of course.
ดูเหมือนบอยเฟรนด์จะไม่ยอมออกไปนะ ขอเกือบลืมเกือบลืมไปนะว่าคลิปนี้ เกือบลืมพูด คลิปนี้ผมจะแปลนะครับ ผ่านมาไม่ได้แปลมาตั้งนาน <laughs> ทำไมเสียงมันเพี้ยนวะ โอ้ยเสียงหยุดเถอะ โอ้ เสียงเดี๋ยวเสียงใจเย็น เสียงอะไรเนี่ยจำบทไม่ได้เหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไปด้วย ผมก็ลืมเหมือนกันว่าผมจะพูดอะไร พูดไปมั่วเลย หัวตก หัวหัว หัวอะไรผม เหงื่อตกแล้ว เออ เออเอออีอูอูเอวอีอาเออีอูอาเออีอู อ่ะก็จบไปแล้ว เพลงที่สอง
Get out. Did, did you just shot me? I'm okay with that. Did you just default dance? Okay, you have crossed the line, buddy.
รู้เหมือนว่าบอยเฟรนด์จะไม่ยอมออกไป แล้วแม่งยิงเขาด้วย แล้วก็เต้น default dance ใส่ สุดยอดเลย ไม่โกรธเลย โดนยิงไม่เป็นไร แต่โดน default dance ที โอ้โห ไม่โกรธเลย อะไรวะเนี่ย mod นี่อย่างเกรียน ทำไมตาดิซิงเยอะจังอะ เฮ้ดูมาสิไอ้กระจอกวะ เอปีปะปีปีปะปูปะปูปูปะปูปูปะปูปูปะ อ่ะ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 เพื่ออะไรเนี่ย What the fuck เมื่อกี้แดบใส่โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก โอ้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 หนักกว่าเดิมอีก สวยละ ทำไมรอบนี้ซิงเยอะจังวะ เอา โอ้โกรธแล้วโกรธแล้วครับทุกคน
Whoa, powers. I didn't know I had one.
นี่เองไม่รู้จริงดิว่าตัวเองมีพลัง ฮะ ฮะขอพูดก่อนนะครับ มอนนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแรก ในคอมจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งไม่มีเพลงลับ เสียดายจัง อยากเล่นเพลงลับมาให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงอะ เอ่อ ใครที่มาเล่นครั้งแรกน่าจะตกใจนะครับ เพราะว่าไม่เคยรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ปิด ตะกี้อะไรนะครับคุณ ทุกคนเห็นไหม เอาละ ผม ผมได้บอกไปหรือยังว่ามันมีแบบ เยี่ยม ผมไม่ได้บอกทุกคนไปหรือยังว่ามันมี bad ending กับ bad cutscene ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ไม่ไม่เล่นให้ดู ผมจะให้ดูแค่ฉากก็พอ โอเค ไป
Wow. You're really bad. Wanna go again? Of course.
Wow. You suck. Did, did you just shock me? I'm okay with that. Did you just default dance? Okay, you have crossed the line, buddy. Ooh, I honestly feel bad for you. I mean, you did kinda suck at this. Did you just dab? In twenty twenty-one? Whoa, powers. I didn't know I had one.
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ bad cutscene นะครับ เอาละผมบอกไปว่าจำไม่ได้ละงั้นก็จบคลิปกันเถอะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด sub กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเค บาย